สวัสดีครับ ผมนัทมิตรคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้ารถตู้นะครับ Toyota Ventury นะฮะ ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่อง สองพันเจ็ด นะฮะ เป็นเบนซินเกียร์ออโต้นะครับ แต่เราจะมาดูว่าเจ้ารถคันนี้ฮะมันหรูหรายังไงนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สบายขนาดไหนนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ครับเรามาพร้อมกับราคาพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็หารถตู้ วี ไอ พี สบายๆใช้งานที่บ้านอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมครับ ก็สำหรับเจ้า Toyota Ventury คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูสภาพรถจริงๆกันนะฮะ ว่ารถเขามีเก็บอะไรตรงไหนยังไงมาบ้างไหมนะครับ เอาเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ฮะ ต้องบอกว่าตัวรถตู้อะครับ ถ้ามีอุบัติเหตุอะครับ โครงสร้างตรงนี้เนี่ยครับ โครงสร้างข้างล่างตรงนี้อ่าโครงสร้างตรงนี้ครับ ยังไงก็ต้องมีร่องรอยการเก็บสี เพราะฉะนั้นคันนี้ครับ เดิมแน่นอนนะฮะ แผงตรงนี้ใช่แผงตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุนะฮะ ตรงนี้ต้องมีร่องรอยการเก็บสีรอยแกะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดิมแน่นอนนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรอยซีลโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบๆนะฮะโอเค ประตูนี้เป็นประตูไฟฟ้านะฮะ ข้างข้างซ้ายนะครับ เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ซอกทุกอย่างอะครับ เดิมๆนะฮะ รับประกันเลยว่าเดิมๆนะครับ ซอกเดิมๆ ส่วนประตูข้างขวานะครับ จะเป็นประตูมือนะฮะ เป็นประตูดึงเอานะครับ แต่ว่าดูดนะครับ เป็นประตูดูด แต่ว่าไม่ใช่เป็นประตูไฟฟ้านะครับรอยซีลฝั่งนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีการเก็บสีนะฮะ ร่องประตูทุกอย่างยังสวยนะครับ ข้างนี้ก็เดิมๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับโอเคสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซีนะฮะ เป็นเครื่องเบนซินนะฮะ ติดแก๊ส แอล พี จี นะฮะ ประหยัดน้ำมันแน่ๆนะครับ ถ้าไม่อยากใช้แก๊สนะฮะ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ วิ่งทางไกลได้เลยนะครับ ไมล์เพิ่งจะแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะฮะ รถคันนี้ โอเคครับ แล้วเรามาดูกันที่ภายในกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับภายในคันนี้ครับ เจ้าของเก่าอะครับ น่าจะใส่จอตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ก็เป็นลูกเล่นนะฮะเอาไว้ต่อบลูทูธได้นะครับ วิทยุ ต่อดูแผนที่อะไรแบบนี้ครับได้ นะครับ แล้วก็มีต่อกล้องนะฮะ มีต่อกล้องที่ ที่เอาไว้ดูภายในนะครับ แล้วก็ ฝั่งตัวตรงนี้นะฮะ ก็ไมล์นะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็เป็นตัวเปิดประตูปิดประตูฝั่งซ้ายนะครับ เป็นประตูหลัง เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเราจะกด เพื่อที่จะให้ประตูปิดนะครับ ฝั่งโน้น อ่า พอกดก็สามารถกดเปิดกดปิดได้นะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับภายในเบาะหลังนะฮะของ รถตู้เวนจูรี่นะครับ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะฮะ รถตู้เวนจูรี่ครับ มีแอร์นะฮะทุก ทุกช่วงเก้าอี้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็คือแอร์โซนหน้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ช่วงที่สองก็จะมีช่องแอร์ของเขานะครับ ช่วงที่สามก็จะมีช่องแอร์ของเขา นะฮะ เบาะตัวหลังนะครับ ถ้าจะใช้วางของสามารถพับลงได้นะฮะ พับเก็บได้นะครับ พับเก็บแขวนขึ้นข้างๆเหมือนเหมือน Fortuner นะครับพับเก็บแขวนข้างๆเหมือน Fortuner ได้วางของได้เยอะ นะฮะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีจอทีวีนะครับ ใช้งานได้ นะฮะ เปิดกับวิทยุข้างหน้านะครับ ใช้งานได้ปกติเลย โอเคก็ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะครับ นั่งสบายมากๆ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป คุยเรื่องราคากันต่อเนาะ ครับผม โอเคครับอ่า เรามาถึงเรื่องราคากันนะฮะราคาเดิมนะครับรถคันนี้นะฮะหน้าร้านราคาอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นกับหกร้อยกว่าบาท นะฮะ อ่ารถคันนี้เดี๋ยวเราปรับราคาลดลงมานะครับ เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ยอดผ่อนน่าอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะครับอยู่ที่ เก้าพัน ปลายๆก็ลดลงมา สองหมื่น นะครับฟรีทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับค่าจัดค่าโอนประกันภัยนะฮะประกันภัยฉุกเฉินนะครับย้ายเข้าเมืองกาญจน์ฟรีนะครับเปลี่ยนของเหลวให้ทั้งคันนะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ ตรวจเช็คสภาพรถ ห้าสิบ รายการนะฮะทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับ ดูแลลูกค้าให้เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ เรามีบริการพารถไปดูให้ถึงบ้านนะฮะเพียงท่านมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่งเอกสาร สำหรับอาชีพของท่านมาให้เราตรวจสอบนะฮะถ้าท่านสามารถซื้อได้เราขับรถไปให้ท่านดูนะครับ ท่านไม่ชอบตัวรถไม่เป็นไรเราคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะครับ ไม่มียึดมัดจำ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูรถที่ร้านนะครับ เพียงท่านเตรียมเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านมานะครับ ไม่ต้องมัดจำนะฮะสามารถทำเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เรื่องผ่านออกรถได้เลย ถ้าท่านไม่ได้ดาวน์นะครับจัดไฟแนนซ์เต็ม ทุกๆอย่างทุกๆค่าใช้จ่ายทางเต็นท์เราฟรีให้หมดนะครับ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ เต็นท์เรามิตรคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามไทยวัสดุนะครับ ถนนเส้นเดียวกับโรบินสัน มีธงสีเหลืองอยู่หน้าร้านนะฮะ ท่านมาจากแยกวังสารพีไปท่าล้อนะครับ ร้านเราอยู่เต็นท์แรกเลยนะครับ สังเกตธงสีเหลืองๆหน้าร้านนะฮะโอเค ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ